สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดไม้ขาวนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปถ่ายรูปเครื่องบินที่ landing ลงใกล้ๆกับหาดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้ถ่ายรูปสวยๆกันไหม ไปเลยค่ะ โอเค
ให้จุน
เดี๋ยวเรานั่งรถไปหาดกันนะ โอเคไหม เราจะไปดูเครื่องบินไหม โอเคค่ะ เลย
ไม่รักคุณ
อะ ไปดูเครื่องบินกันนะ
ทำไมรักคุณอยู่
ใช่
โน่นดาวครอบครัวไม่มีอะไรกิน
โอ้ มีของขายเต็มเลยนะคะ หน้าหาด
การลานจอดอยู่นั้น นั่นไปที่นู่นแปดสิบบาท
เท่าไหร่คะ แปดสิบบาท
ไปลงไปก่อนได้ได้ได้
เอา จุ๊บ มานี่ มานี่ หาแม่ หา
ไม่ใครอ่ะ
เอ่อ ลุงครับ ลุง
ลุงครับ ไม่ต้องวางดักคนอื่นจาก
ครับ
ขับรถนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ทำไม <laughs> ทำไมล่ะลูก <laughs> มาหาที่นั่งก่อน ถามพี่เขารอนานหรือยัง นู่นๆตรงขอนไม้ตรงนู้นนะ
นี่นี่ขอ
ตอนนี้เราถึง หาดไม้ขาวกันแล้วนะคะนี่ กำลังจะมารอถ่ายรูปเครื่องบิน กันนะคะ แต่วันนี้เราน่าจะแห้วไม่เจอเครื่องบิน land landing ลง หน้าหาด ไม่มี
ถ้ามึงอยากใกล้นี่วิธีใกล้ แน่นอน ครับเนี่ยใกล้
โอ้
มาแล้ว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 
แต่ตรงเนี้ย
ได้มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอตอนนี้เราก็ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่พักกันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายกล้องหน่อยเร็วบ๊ายบาย